สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอาเลขเด่นเทพทันใจงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอามานำเสนอท่านผู้ชม ให้พิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ เลขเด่นเลขหน้าปกเทพทันใจ งวดนี้ แอดมาชอบ ชอบเลขหกเก้านะคะ สามหกเก้า หรือห้าหกเก้าแบบนี้นะคะ อ่ะ เลขงวดนี้ สามหกเก้า และก็ห้าหกเก้า นะคะ เอาไปพิจารณาดูนะคะ เลขหน้าปก งวดนี้ แอดคิดว่าตัวเด่นงวดนี้เขาจะเข้าแน่นอน นั่นก็คือเลขหกนะคะ เลขหก งวดที่แล้ว เลขหน้าปกเขาไม่เข้านะคะ ไม่เข้า งวดที่แล้วออกอะไรนะ เดี๋ยวนะ แอดดูข้อมูล แต่ว่าเลขท้ายออกสองสองเนาะ บนออกสองห้าสองนะคะ บนออกสองห้าสอง มาดูตัวเลขข้างในของเลข เทพทันใจนะคะ เทพทันใจ เลขหน้าปกของเขาเด่น สามหกเก้านะคะ หรือห้าหกเก้า เลขงวดนี้ชอบเลขหกนะคะ ชอบเลขหก พศต่อไปก็คือพศหกเก้าเนาะ ไม่แน่ อาจารย์กรุงเก่ากับอาจารย์หงสา มาห้ามาสามนะคะ สามหกเก้าหรือห้าหกเก้า แต่ว่าในที่นี้มาห้าก็คือห้าเจ็ดกับห้าแปด มาสามก็คือสามเจ็ดกับสามแปด มาดูหน้านี้นะคะ เทพทันใจรวยทันใจเด่นห้า ยังเด่นห้าเหมือนเดิม แอดมาเมนไว้ที่ห้านะคะ ห้าแปดเจ็ดนะคะ ห้าแปดเจ็ด ถ้างวดนี้จะเข้าเนี่ยแอดมาชอบเลข ห้าเก้านะคะห้าเก้า แล้วก็เลขแปดหนึ่ง หรือหนึ่งแปดนะคะ อาจจะเป็นเลขท้ายก็ได้นะคะหนึ่งแปดแปดหนึ่งเนาะ เลขวันนี้ จะเป็นเลขหกแปด หรือหกเก้า หรือจะเป็น หนึ่งแปด ที่เป็นเลขท้ายนะคะเพราะว่าเลขท้ายเนี่ยแอดคิดว่ามาหนึ่ง เนาะ พิจารณาแล้ว คิดว่ามาหนึ่งแต่ว่า เลขท้ายของ มาซีหมอคูณสองเข้ามาสามนะคะ ตรงกับอาจารย์หงสา บางสำนักเลขท้ายมาเก้า แต่ว่าตัวเด่นของเขานี่ มา มาเก้าก็มีนะคะคือเก้าสามเนาะ มาดู พระธาตุชเวดากอง พระธาตุชเวดากองนี่เด่นสามนะคะ เด่นสาม ก็มีห้าสามนะคะ แล้วก็เก้าสาม นะคะหกห้าสาม หกเก้าสาม นะคะ นี่คือตัวเด่นของ เทพทันใจนะคะเทพทันใจ แอดคิดว่า สาม ตัวนี้นะคะ คงจะเข้านะคะ หกเก้าเนี่ยครับ โดยเฉพาะบนเนาะ สามหกเก้าไหม เนาะแต่ว่าเลขล่างนี่ น่าจะเป็นเลขหนึ่งนะคะ มาดู เทพกระซิบ บอกโชค ดับสอง รางวัลที่หนึ่งดับสอง แต่ว่ามีศูนย์สองเนาะ ห้าสองหกสองเจ็ดสอง แปดสองแต่ว่าตัวนี้บอกว่าดับสอง มาดู อันนี้ส่วนมากจะเป็นเลขท้ายเนาะ มาศูนย์สี่ห้าสี่หกสี่ เจ็ดสี่แล้วก็แปดสี่อันนี้เป็นตัวจับคู่ เลขสามตัว บางสำนักก็มาสองแต่ว่า แอดคิดว่าสามเข้านะคะบน มาดูหน้านี้นะคะเทพทันใจรวยทันใจเนาะหน้าหกเก้า สามหกเก้าก็มาแรงนะ สามหกเก้า นี่ค่ะหกเก้าเก้าหก หกมาแรงค่ะ ท่านมาสังเกตดูหน้านี้ของงวดที่แล้ว เขาเด่นสองนะคะแต่ว่าออกห้าสองเนาะ เด่นสองตัวจับคู่ไม่เข้านะคะเด่นสอง ออกห้าสอง แล้วก็ มาดูหน้าต่อไปของงวดที่แล้วเขาเด่นห้านะคะ นี่แสดงว่าเด่นสองเด่นห้า ของงวดที่แล้ว จะเข้านะคะเข้า แต่ว่าตัวจับคู่ของเขามาแบบนี้ ของงวดที่แล้วนะคะ ตัวเด่น เขามาห้ากับสอง มาดูงวดนี้ ตัวเด่นเขามาหกนะคะมาหก เจ็ดนะคะ มาหกมาเจ็ดแอดคิดว่าเลขงวดนี้ต้อง สองตัวนี้ต้องเข้านะคะสามตัวนี้ นี่ค่ะ หก เก้า นะคะหกเก้า แล้วก็เจ็ด อันนี้เป็นตัวจับคู่เขาให้มานะคะ นี่จับคู่ก็มี หกแปดหกเก้าหกศูนย์ นะคะ เก้าเจ็ด เก้าแปดเก้าศูนย์อย่างนี้ อันนี้เป็นตัวจับคู่นะคะของ สองอาจารย์นี้นะคะสองอาจารย์นี้ หน้านี้ก็คือ เด่นหกงวดที่แล้วเด่นสอง หน้านี้นะคะเด่นห้า ออกห้าสองนะคะ งวดนี้เลขหกเจ็ดหกแปดจะเข้าหรือไม่ สำหรับหน้านี้ตัวเด่นนะคะตัวเด่น จะเป็นเลขหกเจ็ดหกแปดหรือไม่ มาดู ปกหลังนะคะ ปกหลังก็ไม่มีอะไรเนาะ ปกหลังก็ไม่มีอะไร สรุปแล้วเลขเด่นหน้านี้ ห้าหกเจ็ด นะคะห้านะคะนี่ห้าแล้วก็หก ห้าหกเก้านะคะเลขเด่น ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดงวดต่อไป เลขเด่นงวดนี้ก็คือ แอดคิดว่าหกเข้าแน่นอน นะคะหกเข้าแน่นอนโดยเฉพาะเลขบนนะคะเลขบน ส่วนเก้าก็ไม่แน่เนาะอาจจะเป็นล่าง เข้าหนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งแปด ล่างหนึ่งเก้าล่างอย่างนี้เนาะ หนึ่งแปดหนึ่งเก้าล่าง ก็ไม่แน่เนาะ ก็ลอง เอาไปพิจารณาดูนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะสวัสดี ค่ะ